สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดๆ ผมใส่ถนนเส้นใบพาด อาบเป็นเส้นใบพาด จากจอหอมุ่งหน้ามาทางด่านขุนทด ข้างหน้าผมเป็นด่าน นี่ข้างหน้าเป็นด่าน พอและด่าน นะเดี๋ยวผมสิลงไปเบิ้ง ค่อยๆครับเข้าไป นะ ว่ามันถูกต้องตามระเบียบหรือไม่นะ เนี่ยผมสิลงไปเบิ้ง นะบ่มีหรอกคำว่าชะลอความเร็ว นะ นะเดี๋ยวผมจะให้เบิ้ง นี่เป็นด้านเขียนคำว่าชะลอความเร็ว อ่านะ เนี่ยลองเบิ้งนะครับเห็นนะ อันนี้ถูกต้องบ่ เนี่ย ชะลอความเร็วนะ จุดตรวจบูรณาการสภ.หนองสวงอีกสองร้อยเมตรข้างหน้ามีจุดตรวจที่จริงเขาวางสิมันต้องใส่คำว่า หยุดแล้วก็ตรวจเนี่ยเห็นป่ะอ่ารถหนีไปแล้ว บ่ถูกต้องบอกบอกบอกได้เลยว่าบ่ถูกต้อง เสียงหายบ่ ได้ไป โอเคบ่ เสียงหายบ่ โอเคบ่ นะ อืม เพราะว่าเสียงว่าหายอ่ะ เดี๋ยวผมจะขับรถผมจะไปจอดนะ เดี๋ยวผมจะลงไปถาม เอื้อนควักผมไวๆ อ่าด้านนั่นก็บ่มีนะ ไอ้ด้านคือบ่มีคำว่าจุดตรวจนะครับ
นั่นไงครับนั่นไงป้าย
ตรงไหน บ่มีตรงไหนคำว่าเขียนว่าหยุด
ขออนุญาตดูใบขับขี่นะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนน้องลูก
อ๋อผู้ผู้กองตรวจยังตรวจฉี่ป่ะ
อ่าก็ตรวจฉี่ครับ
มีมีตรวจฉี่ป่ะเดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผู้กองตรวจฉี่ป่ะ
ครับผมครับผมแต่ว่า ก็ นี่มาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากหนองบัวลำพูครับ
อ๋อครับครับ
ตรวจฉี่ป่ะครับ
ครับครับกำลังตรวจอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญเลยพี่เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
เชิญครับเชิญครับ
ผมขอเบิ่งอุปกรณ์ในการตรวจได้ป่ะครับ
ครับ ครับผมได้ได้ครับยินดีครับยินดีครับยินดี
มายืนดูหนุ่มยืนดูยืนดูก่อนเลย
ก็ก็เอาน้องๆดูแล้วด้วยไอพี่เขาดู
นี่ครับเป็น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมให้ครับ อันนี้เบื้องคือเป็นการเบื้องต้น <laughs> ก็หลังจากที่เราพบเนาะพี่เนาะ
นี่เลยก็เป็นไอ้ของโครงการนะ
ครับ
เราก็จะนำส่งที่โรงพยาบาลก่อน
อ่าที่ทิ้งนี่เลยครับ ด้วยใส่ก้าครับ
เอาไปยืนยันผลที่โรงพยาบาลก่อน
ขอบคุณมากครับ
อันนี้
มีมีหรือบ่มีจังซี่
บอมีครับสองขีดบอมีแล้ว
อ่า ไม่มี
บ่มี
ครับครับอ้าวเททิ้งครับขอบคุณมากครับ
ถ้ามีก็ขีดเดียว
เท่จังซี่บ่พากันเหม็นติ
ถ้าฝน
ก็
ฮะ
มาก็ฝนมาก็เหม็นพี่
ฝนครับละลายแล้วก็ช่วยกันถากถางพอมีเวลาถากถางสุมให้เขาเอา
แสดงว่าตรวจตรวจทุกมื้อบ่ครับนี่
ไม่ไม่ครับ ตามคำสั่งครับ
ตามคำสั่ง
จะตามไอ้กำหนด
ครับครับผมครับผม
เดี๋ยวนะอ่าผู้กองสุรพันธ์เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็น เป็นร่องรอยของการตรวจตรวจฉี่ครับ
ครับผมครับผม
อันนี้เป็นการ เนาะ อ่าผมผมถามนิดนึง ระเบียบว่าด้วยกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับเรื่องการตรวจฉี่นี่
ครับ ครับผม
เนาะเขาจะต้องได้รับ
ครับผม
การแต่งตั้งหรือเป็นเจ้าพนักงานสิมีบัตร
อ่า คือผมนี่ ผ่านการอบรมมาแล้ว
อ่า ครับ
จากมหาลัยอ่าราชมงคล
ครับ
อ่านครราชสีมาเนี่ยครับ
อ่าครับ
ที่นี่พอดีก็มีใบรับรองถูกต้อง <laughs> ใช่ใช่ของผมครับ
ใบของของของ ของท่านได้เป็นสารวัตรยัง
อ่ายังครับเป็น
ยังเป็นผู้กองอยู่เนาะผมเอิ้นผู้กองแล้วกันนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ผู้กองครับ
ครับผม
อ่าจริงๆในการตรวจฉี่เนี่ยว่าด้วยระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขเนาะ
ครับ
อันนี้ผมว่าด้วยระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขเวลาในการตรวจเนี่ยมันจะต้องมีอ่าหนังสือแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเป็นเจ้าพนักงานที่สามารถตรวจเป็นมันจะเป็นของตำรวจที่ถ้าจำบ่ผิดเนี่ยห้าปีเขาจะตั้งเที่ยนึง
ครับผม ครับ
มีมีบัตรเนี่ยห้าปีเนาะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็เล่มสีเขียวนี่สิเป็นบัตรสีเขียวเนาะ
ครับผม
ของผู้กองมีบ่ครับ
อ่าผมอ่าได้รับคำสั่งแต่งตั้งโดยผู้บังคับบัญชากับกับใบอนุญาตครับ
ว่า ใบอนุญาต
ครับผม
ใบใบอนุญาตอ่า
คือ ที่จากกระทรวงสาธารณสุขเขาเป็นเป็นผู้จัดอบรมที่ราชมงคลผมก็ไปอบรมผ่านสำเร็จหลักสูตรมาก็ถือว่า
ครับ เอ่อผู้ผู้กองไปแล้วผู้กองก็ควบคุม
ใบอนุญาตนี้ใช้ได้ตลอดไป
ใช้ได้ตลอดไปอ้าวแล้วแล้วที่ระเบียบของว่าของกระทรวงว่าห้าปีละครับบัดนี้
<laughs> อันนั้นปลีกย่อยผมไม่ทราบแต่ว่าอันนี้คือทางอ่า ที่ที่ไปอบรมอะนะ
ครับ
ว่าก็ในใบ ประกาศเนี่ย
ครับ
ถือว่าเราเป็นผู้มีศักดิ์และสิทธิ์อำนาจตามนี้
อืมตอนนี้
ตราบตราบใดที่ยัง ไม่ถูกถอน <laughs> ครับผม
ไม่ไม่ถูกต้องอ่าผู้ผู้ผู้กองครับ อ่าอันนี้หลายคนเพิ่นก็อยากรู้อยากเบิ่งเนาะ
ครับผม
อ่าขอเบิ่งบัตรตัวนั้นได้บ่ครับหรือหรือบ่ได้นำมาหรือ
เอ่อใบประกาศอยู่ที่โรงพัก <laughs> ใช่ผมใช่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 ครับใช่ครับ
อ๋อต้องใช้ใบประกาศติ ของผู้กองใช้ใบประกาศ เอ่อมีการตรวจฉี่ตรวจหยังนี่จับได้แต่ละมื้อหลายบ่
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมี
เอ่อช่วงไหนมีหลาย
อ่าช่วงมันจะเป็นช่วงเทศกาลอย่างคนเดินทางกลับจาก
ครับ
อ่าเทศอย่างเทศกาลเนาะสงกรานต์ปีใหม่ประมาณเนี้ยประมาณนี้ครับ
เอ่อเดี๋ยวผมเบิ่งเบิ่งผู้กองเนาะนี่ผู้กองผู้กองสุรพันธ์ไท
ครับผม ครับ ครับ ผมยินดีครับยินดียินดี
เดี๋ยวอ่าผู้กองอันนี้เขาบ่ได้จับปรับคดีจราจรแม่นบ่นี่มีมีจราจร
อ๋อไม่ไม่เน้นครับไม่เน้น
บ่ได้เน้นจราจรอ๋อตรวจไปตรวจมาตรวจนี่ซื่อ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
ผมบ่เห็นเห็นรถคันนึงเพิ่งออกไปรถอีหยังบางนึงหั่น
เอ่อ รถ
รถรถรถตำรวจเฮาที่แล่นไปเมื่อกี้นี่
อ๋อคือเห็นรถมันเหมือนจะจะหนีด่านก็เลยให้น้องเขาไปตรวจสอบเฉยๆว่า
อ๋อ
ไป
ไม่มีใบอนุญาตก็ยังไม่กล้าเข้าด่านเขาบอกมาว่ากล่าวได้ไม่เป็นไร
<laughs> ก็เลย ก็เห็นคันนึงมาอยู่เมื่อกี้บอกว่าเขากลับก็เลยบอกว่าเรื่องใบอนุญาตก็เราสามารถว่ากล่าวตักเตือนได้มันไม่ใช่โทษหนักโทษที่จะต้องไป
ครับ แต่แต่แต่ละมื้อเขาเขาตรวจได้หลายประมาณหลายปานใดครับอยู่นี่
อ่าจำนวนที่ตรวจใช่ไหมครับ
จำนวนที่ตรวจ
จำนวนที่ตรวจก็ แล้วแต่แต่แต่ว่าปกตินี่ผู้บังคับบัญชาแต่งตั้งมาก็ สามชั่วโมง
บ่แม่นไอ้ นี่นี่มานี่นี่นี่ไอ้ไอ้ชาวบ้านชาวบ้านที่ตรวจ
ชาวบ้าน ก็
ตรวจ
ไม่แน่ไม่แน่นอน
บ่บ่แน่นเฮาเฮาใส่วิธีจังไดในการซุ่มตรวจของ
ก็คำว่าสุ่มก็ก็ตรวจ
ซุ่มตรวจ
ใช่สุ่มใช้คำว่าสุ่ม
เบิ่งหน้าตาเบิ่งพฤติกรรมจังซั่นบ่
ไม่ไม่เราจะไปเราจะไปบอกว่าคนนี้เหมือนคนนี้ไม่เหมือนไม่ได้เหมือนกับเราจะไป
ใส่มาตรฐานตรงไหนในเวลาตรวจอะครับ
อ่าก็ใช้คำว่าสุ่ม
ไปเข้าไปเฮาไปย่างเบิ่งวิธีเพิ่นปฏิบัติงานนำเนาะ
ครับ ครับครับ
สังเกตพฤติกรรมครับบางคนมาก็สั่นมาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะอ๋อสังเกตพฤติกรรม
ครับดูหน้าไม่ได้ครับทุกวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวย่างออกไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ็ดงานอยู่เพิ่นนำเนาะ
ครับครับเชิญเชิญทางนี้เลยพี่ ไป
เอาตรงอ่าผู้ผู้กองเป็นผู้ควบคุมแม่นบ่แล้วพนักงานสอบสวนผู้ใดครับ
ใช่ครับผม อ่าพนักงานสอบสวนนี่ร้อยตำรวจเอกภาคิน
มามาบ่ครับนี่
อ่าไม่ได้มาเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้เปรียบเทียบปรับอะไร
อ๋อบ่ได้บ่ได้เปรียบเทียบปรับคดีจราจรพอดีพรบทางบก
ใช่ครับ ใช่ใช่แล้วก็เราจะเน้นเรื่อง
รถแกก็มาครับ
ยาเสพติดการตรวจค้นอะไรประมาณนี้พี่เชิญทางนี้เลย
แล้วแล้วแล้วด้านของผู้กองบ่เห็นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด มันต้องมีคำว่าหยุดตรวจใหญ่เลยอันนั้นบ่แม่นอันนั้นบ่แม่นบ่แม่นเบิ่งแล้วผมถ่ายแล้ว
ท่านนู้นพี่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 
ด้านใดอ่าบ่แม่นบ่แม่นลักษณะมัน
อันนี้ครับพี่
เอออันอันนี้ก็พอสิอภัยได้อยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับพี่
อ่าครับครับ โอเค อันนี้เป็นของ
ครับผม
ผู้กองแม่นบ่
ครับผมครับผมครับ
ผู้กอง
ครับผม
เออ ผู้กองครับ
ครับผม
ด้านนี้จักมือผู้กองตรวจทีหนึ่ง ตาตั้งที่นี่
อ่ามันจะเป็นวงรอบที่ที่ท่านผู้การท่านออกหนังสือมาให้เดี๋ยวครับถ้าอย่างสมมติว่าที่นี่ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ออก ตัวนี้พรุ่งนี้ก็ต้องไม่ใช่เวลานี้ ต้องเลื่อนไป มันขึ้นอยู่กับว่าอ่าคำสั่งแผนที่ที่พจบ ออกให้เรามา เราก็ทำตามนั้น
แต่นี้แต่นี้เอ่อ ผู้ผู้การแขกมันเส้นมาให้
ใช่ครับ
อันนี้
เซ็น
เส้น
เดือนละหนึ่งครั้ง
อันนี้เดือนละหนึ่งครั้งครั้งละสิบมื้อ
อ่าสามสิบ
อืมบ่แม่นถ้า
นะครับเดี๋ยว
ถ้าถ้าสามสิบบ่แม่นเพราะว่า ตั้งใบอนุญาตครั้งหนึ่งตั้งได้ครั้งละสิบมื้อแล้วถ้าสิบมื้อแล้วก็ขอได้ต่อได้อีกสิบมื้อแล้วขอต่อได้อีกถ้าเส้นหาสามสิบมื้อบ่แม่นผู้
ถ้า อ่าคืออย่างนี้ ถ้า
ผู้กองเข้าใจผิด
ถ้ากวดขันวินัยจราจรเนี่ยได้สิบห้าวัน
อ่า อ่าได้สิบห้า
ครั้งละสิบห้าวัน
เนี่ย
แต่กรณีนี้น่ะโคราชมันจังหวัดใหญ่
อืม
โรงพักเยอะ ก็เลยทำเป็นเป็นตารางเหมือนเหมือนการหมุนเวียนสมมุติว่าอย่างกรณีนี้
เขาเขาได้เอาสมุดตรวจมานำบ่ครับ
เออเดี๋ยวจะให้น้องช่วยเอามาให้ก็ได้
สมุด
คงจะมีตาราง
เอา
ครับ
ผู้กองลองว่าไปบ้างนะ
อ่าอ่าอ่าจุ๊มจุ๊มจุ๊ม จุ๊ม ครับ อันนี้ก็ตั้งเที่ยง
อ๋อตั้งเที่ยง
เที่ยงถึงบ่ายสามแต่ว่าปกติไม่ถึงหรอก
อัน
มันน้องเขาเหนื่อย
เอ่อผู้กองครับกรณีที่เฮ็ดที่พ่อรถอ่า
<laughs> ครับ
พ่อรถที่กระทำคือผิดพรบจราจรหรือ
ครับ
เฮาสิเฮ็ดจังไดจราจร
เอ่อส่วนมากจราจรนี่ผมไม่ค่อยปรับ
บ่แม่นเฮาเขียนใบสั่งบ่คือจังได
ที่นี่ไม่ออกไปสั่งแต่ว่ากล่าวตักเตือนอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
เชื่อเชื่อไหมว่าคุณเกรียงไกร
เอารู้จักชื่อผมอยู่ติ
ถาม รู้จักพี่คืออย่างนี้ถ้า
<laughs>
ถ้าผิดพรบจราจรเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมไม่ผมไม่ปรับ
เออ
ว่ากล่าวตักเตือนไปดูในใบเสร็จผมได้เลยผมปรับยี่สิบบาทก็มี
เฮ้ยผิดผิดกฎหมายยี่สิบ
จริงๆไม่ใช่เขาปรับไม่เกินใช่ไหม
ไม่เกินแต่มันมันมันมีระเบียบขั้นต่ำอยู่นะ
ครับใช่ใช่พี่ยังยัง
เออ
ไปกับขี่อย่างนี้ใช่ไหมผมเจอหลายครั้งอย่างนี้เอาสองครั้งสามครั้งสี่แถวนี้ผมก็อ่ะเขาไม่มีตังค์เราก็ไม่ต้องไปเน้นเรื่องอ่าปริมาณเราแค่ว่าอยากให้ไปทำแต่ว่าส่วนมากจะว่ากล่าวตักเตือน
โอเคเอาอย่างนั้น <coughs> อืม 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 เอาสิบัดนี้เอาละอันแสดงว่าด้านเขาบ่ได้เน้นเรื่องเรื่องกวดขันวินัยจราจร
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ผมสิถามสวัสดิ์นิดนึงว่าของเขาตรวจเรื่องตรวจฉี่เนาะเน้นตรวจฉี่เพราะว่ารู้สึกว่าเห็นกองขยะหลายเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ที่นี่ไอตัวกองขยะตรงนี้ มื้อนี้เจอจักไร่แล้ว
วันนี้ยังไม่เจอ
อืมอ๋อยังไม่เจอ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าเจอแล้วเขาเฮ็ดจังไดครับสวัสดิ์
ถ้าเจอเบื้องต้น
ผู้กอง
ก็สอบถามเขาก่อนเราบันทึกการยินยอมการตรวจใช่ไหมครับ
อืม
ตรวจปุ๊บเบื้องต้นก็นำไปส่งที่โรงพยาบาล ขามทะเลสอให้เขายืนยันผลอีกครั้งหนึ่ง เราจึงจะส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
เออ
แต่ถ้าเขาปฏิเสธ เราก็ลงบันทึกประจำวันไว้ให้เขากลับไป
อันนี้ถามถามตรงไปตรงมา
ครับผม
ผู้กองคัน เรื่องปรับสดเนี่ยได้รับการร้องเรียนอยู่ประจำเรื่องปรับสดเนี่ย ผู้กองคิดว่าจังไดเรื่องปรับสด
เอ่ออันนั้นมันเป็นเรื่องเรื่องที่อื่น
อืมอ่า
ใช่
ได้ผมถามผู้กองเรื่องเรื่องปรับสดผมไม่ได้ว่าผู้กองปรับสด
ใช่ใช่ ผมไม่ได้ว่าที่ไหนแต่ว่าผมก็ได้ยินแต่ข่าวแต่ผมก็กลัว
อืม อืม
ผมคงไม่เอาอนาคตผมมาทิ้งแค่นี้
เนาะเออ
<laughs> ผมอายุราชการผมก็เหลืออีกนานพี่พี่เกรียงไกรดูดิว่าผมมาปรับไหม
อืม
ถามรถคนที่ผ่านไปผ่านมาที่ตรงเนี้ย
อืม
ตำรวจที่นี่เคยปรับให้ประชาชนเดือดร้อนไหมผมยืนยันได้ไม่มี
อืม อ๋อ
พี่ไปสอบถามตามนี้ได้เลย
ครับ
ครับ <laughs> เพราะผมเป็นลูกชาวนาเหมือนกันว่าลูกชาวไร่ชาวนาเราต้องคิด
เป็นคนใสผู้กองคนใส
ผมจริงๆเป็นคนที่ลำปาง
อ๋อคนลำปางเนาะคนเหนือคนเหนือครับ
ครับ แต่ว่าก็มาอยู่โคราชนานที่ คิดถึงความเดือด
ฤดูโยกย้ายนี่ผู้กองไม่ได้ไปขึ้นไสที่นี่
อ่ามันยังไม่ครบ
ฮะอ๋อยังมาครบอยู่นี่จักปีแล้วครับ
ฝากฝากพี่เนาะ
เฮ้ยผมไม่มีอำนาจผู้กองอยู่จักปีละ
<laughs> อะไรนะครับ
อยู่ที่นี่จักปีอยู่หนองสวง
ผมอยู่ในปีที่สี่ครับพี่ครับ
อ๋อปีที่สี่
พอดีมามีครอบครัวอยู่ข้างในก็เลยเอ่อ มันยังไม่อยากไปไหนก็ไม่อยากย้ายกลับบ้านผมไปซื้อบ้านที่นี่ก็คงจะไปอยู่โคราชแหละ
เดี๋ยวผมจะหันกล้องไปทางอื่น
<laughs> ครับได้พี่
เดี๋ยว เอิ้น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 เพิ่นมาจับกล้องให้จะเข้าหน่อย
อ่าอ่า บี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  จุ๋มจุ๋มเอาตารางไอ้นั่นมาให้พี่หน่อย
บ่บ่
ไม่เอาเลย
ผมสิไป
โอ้โห
เดี๋ยวผมคุยแป๊บนึง ถ่ายไปทั้งคุณนะถ่ายไปทั้งคุณเดี๋ยวผมผมคุยกับผู้กองแป๊บ ถ่ายเออ มือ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 โดนกล้อง มืออย่าโดนกล้องอ่าเอามือข้างนี้จับ เออ
ครับพี่โชคดีพี่โชคดีเดินทางปลอดภัย <laughs> โอ้ยดีมากเลยมาเยี่ยมผมอยากเจออยู่
อ๋อ อันนี้
<laughs> รูปหล่อกว่าในในนั้นนะพี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ไกลนะโชคดีพี่
ครับขอบคุณครับ โอ้ห่อนเครื่องห่อน ครับแมนตำรวจดีจริงเอาไว้เป็นเพื่อนถูกต้อง ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับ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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ ดีฮะดีดีนี่นี่ดีเพิ่นก็ได้ประชาสัมพันธ์การเฮ็ดงานคนผมไม่ได้ถามเพื่อเอาเป็นผมถามตามที่ผมรู้มาจากเอกสารนั่นแหละ ว่ามันเป็นจังได เออ ถามรู้จากเอกสารนะครับ เมื่อกล้องว่าเป็นหลักอ่านเออหลักอ่านเหมือนละ <laughs> มือกล้องเออบักถือกล้องลักอ่านเออลักอ่านก็สร้างหัวมันเถอะ เออ อืมกะ กะนี่แหละที่ อ่าเบื้องแล้วบ่มีใบสั่งอะครับ หรือว่ามีก็บ่บ่เห็นใบสั่งเด้ หนึ่งบ่เห็นใบสั่งสองบ่เห็นพนักงานสอบสวนเพราะว่าบ่ได้ใส่พนักงานสอบสวนอันนี้เพิ่นตรวจได้ฉี่เด้ แต่ว่าห้อยตรวจนี่หลายคัก ห้อยตรวจนี่เผาถิ่มหลายคัก เออ ภาพบ่ชัดดิ ชัดไป เออ กะ พับกล้องเนี่ยป๋าโอ้ยเว้ย ชัดไป ชัดไป โอเคแล้วเนาะกะ นี่แหละเอาเอาเข้าไปเบิ้งอะครับจะได้รู้ว่าอ๋อด่านนี่เพิ่นบ่บ่ได้กวดขันวินัยจราจร นะเพิ่นเพิ่นตั้งเพื่อ เอ่อยาเสพติดนะเอา ก็แล้ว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 ว่ากันไปว่ากันไปว่ากันไปแต่ว่าก็อย่าพลาดแล้วกัน เห็นเพิ่นเฮ็ดดีเพิ่น ตอบคำถามตอบได้มีสั่นแน่เล็กน้อย <laughs> มีสั่นแน่เล็กน้อยก็บ่เป็นหยัง ไม่ก็ ธรรมดา ธรรมดา เออห้อยรถอย่างระเบิดบ่ อืม นี่เนี่ยเนี่ย บ่ได้ถ่ายทอดสด <coughs> มาแต่เริ่มต้น อืม รู้จักหอดชื่อผมอีกต่างหาก เอออันนี้ด้านนอกคือด้านในบุนี่นี่ ทางโค้งคัก อืม ผมถามหาใบตั้งด้านก็สิไปเอาใบใบตั้งด้านมาให้เบิ่งอยู่แต่ว่าบ่เบิ่งดอก ฟ้าวไปเหตุการณ์เหตุงานมันสิข้ามฝนกับสิตกคือกัน เออก็แปลกดีอยู่เลยล่ะเป็นด้านที่ที่บ่เคยเห็นอ่ะด้านตรวจได้ฉี่บ่บ่บ่ตรวจใบขับขี่หมายถึงว่าบ่ บ่บ่บ่กวดขันวินัยจราจรเออแปลกแปลก ส่วนใหญ่สิเอาทั้งจราจรทั้งเอาทั้งตรวจฉี่อ่ากินสองเขาฮอตเลยส่วนใหญ่เนาะ อันนี้ด้านอยู่ที่ เอ่อหนองสวงหนองสวงหนองสวงผมลัดออกมาที่ออกทางด้านคุณทศออกไปทั้งพี่ ครับ ทำดีเราชื่นชมครับ ทำดีเราชื่นชมแล้วก็ยินดีเผยแพร่ผลงาน เว้าให้ประชาชนได้เข้าใจเว้าให้ประชาชนอุ่นใจ นะก็บอกเลยว่าตำรวจดีๆก็มีอยู่ในสังคมก็มี ผมก็พยายามถามเพิ่นว่า ด่าน ที่บอกว่าปรับสดเป็นยังไงเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเคยได้ยินแต่ว่าของเพิ่นเนี่ยบ่มีแล้วก็เพิ่นก็บอกพูดจาชัดเจนว่าเพิ่นบ่เอาหน้าที่การงานราชการ หน้าที่ราชการของเพิ่นเอามาเสี่ยงครับเพิ่นยังเหลืออีกอายุราชการอีกหลายปีเพิ่นก็บ่เสี่ยงเออก็ดีฮะดีนี่แหละครับ มีตำรวจตำรวจเอกสองคนยังบ่ทันขึ้นล่อขึ้นสวัสดิ์ นะก็ดีครับ เนี่ยชาวบ้านมากก็สิตรวจแล้วก็อุ่นใจแล้วก็ตรวจไผตรวจมันน่ะ อ่าตรวจไผตรวจมันนะบ่ได้ตรวจบ่ได้ตรวจร่วมกันบ่ได้ตรวจมั่วคือด่านอื่นนะ อ่าด่านด่านอื่นตรวจมั่วด่านนี้บ่ตรวจมั่วด่านนี้ ด่านนี้ตรวจ ตรวจไผตรวจมันน่ะ แต่ว่าลองร้อยการตรวจหลายครั้ง เออหลายครั้ง โชคดีของเพิ่นได้ประชาสัมพันธ์ในการปฏิบัติหน้าที่ อ่าประชาชนหลายคนอาจจะเคลือบแคลงสงสัย แม้แม้แต่ผมเองก็ต้องเคลือบแคลงผมผมก็ถามเท่าที่ มันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ถามได้อยู่แล้วมันบ่เป็นสิ่งอย่างมันเป็นความลับราชการ อย่างที่ที่ถามบ่ได้ตอบบ่ได้ถามได้ตอบได้อะครับ แล้วก็บ่แม่นอับดุลได้ ถามอะไรรู้จักถามอะไรตอบได้ ผู้ชายข้างหน้าใส่เสื้อสีอะไร อ่าว่าเป็นอับดุลเนาะ ถามเพื่อเอาคำตอบมาให้สังคมในประเทืองปัญญา ในในในการตรวจตรวจเป็นยังซี่ตรวจเป็นยังไง ยี่สิบบาท กับปรับพนะเอ๊ะมันแมนอยู่บ่อ่าบ่เป็นยัง เพิ่นปรับยี่สิบบาทก็เป็นสิทธิ์เป็นอำนาจของเพิ่นแต่ไม่เกินแต่บ่เกินอ่ะ แต่ว่ามีมีบางคดีห้ามปรับต่ำกว่า เท่านั้นเท่านี้มีอยู่แต่ว่าอ้าวดีครับดีครับ นี่ตำรวจดีๆจริงๆละหามาโดน นะหามาโดน หนองสวงสุดยอดอ้าวใครไม่ดีที่เอากันย่องนี่ชื่นชมยกย่อง เออ เอากินสามข้าวฮอตมาได้เอาเอากินแค่สองข้าวฮอตก็พอละ คันกินสองข้าวฮอตมวยมันยังสูสีอยู่คันกินสามข้าวฮอตโอ้ยมวยมันคนละรุ่น สมักแหวงนั่นละ สมักแหวงอยู่หนองขามันละมวยคนละรุ่น นะ กับบักสมพิษ บักสมพิษ มวยคนละรุ่น ป้าขับรถจริงเนาะบ่ละบ่ละ บ่ละลืมดับฮอตเครื่องมันงาน <coughs> ลงไปลืมแม่งนี่ลืมดับเครื่องรถยังวะ เกิดเขาขี่หนีเฮ็ดจังไดบุนี่สตาร์ทเครื่องไว้ สมบัติอ่าขอบคุณครับ อ่าผมสิยุติการถ่ายทอดนะคันมีคอยอยู่ถ่ายทอดไหมสิพาไปยามน้ำอ่าอ่าถือว่าเอาละซ้ำนี่ พอสมมาสมควร นะ พอสมมาสมควรอ้าวสุดท้ายนี้ขอได้รับความขอบคุณครับ จากกระผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ